เออ เอาแล้วต่อต่อต่อ
หมัดเหมือนกันนี่นะ
เออ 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 ไอ้เขียว ไอ้เขียว
โยกไม่ไหวแล้ว
เอาใช้ตั้งหน่อยใช้ตั้งหน่อย เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปถูกจังหวะ เฮ้ย ฮะ อัดไปแล้ว เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปใส่คอเขาอย่า เดี๋ยวใช้ติดใจ
ปีหน้าเจอกันใหม่ ครับผม ครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับ พ่อแม่ครับไอ้พี่น้องไอ้พ่อแม่
โอเคโอเค โอ้ยังมาย่องมากัน
อัดเสียงมาด้วยเด้อ
อ่านไปแล้ว
อัดเสียงมาด้วย หมดรอบแล้วครับรอบนี้หมด
คณะกรรมการครับ
ไม่รู้เนี่ย พอร้านเหมารอบนี้พอร้านเหมา
ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับรอบนี้บัตรธรรมดาสามชาติต่อเลยนะฮะ
ครับ นะ
แล้วเขียนมาด้วย
สามชาตินี่
บัตรแห้งนี่เนี่ย
ขอต้องเพลงวะ
ฮะ
มันมากับความแค้นนะครับ
เฮ้ย
นักรำคุยได้นะแต่ห้ามขอที่อยู่นะครับ ว่าให้ยังมาทำตา
ซาเล้ง
แม่พริกมาแช่ป่ะ
ของแถวป่า
เก็บของมาแช่หมด
เดี๋ยวเธอจอดถูก
ขอตั้งเพลงคนเดียวก็เอาอะ
ตีน้ำตาที่ชักจะเป็นยังไง
ฮึบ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 
หัวสูงเดี๋ยวตัดสายตีด้วยตุงท่อนใหญ่ ฟาดตุกหูสะเดโตรถไฟ
เฮ้ย
รถไฟ
ฮึบ
เนี่ยกูจะเบื่อตัวนี้นะเบื่อ
อะไร
เบื่อตัวนี้มากเลย
สบายสบาย เอาเต้นเต้น
ผมชอบถ่าย
ไปให้เอา พรุ่งนี้ดู
มันปล่อยแบบปล่อยไม่เต็ม
งั้นปล่อยมาสิใครไปล้างแล้ว
มันเขินไม่ได้มันเขิน
เมื่อคืนอะไรนะบุญเนาะ นั่นแหละ
น่ารำคาญจริงหา
โคตรน่ารำคาญ
เคยตั้งชื่อเรื่องเลยว่าเรื่องอะไรบ้าง แหมเมียจะไม่ธรรมดาอีพวกแกง่ายตายยากมาธรรมดาพี่เอ้ย แสดงว่าไม่กลัวเมีย ไม่กลัวที่ไหน
ไม่กลัวเมียไม่กลัวเลย
ว่าแล้วยัง
เมียผมพูดคำเดียวแต่นั้น ผมพูดคำเดียวเมียพูดหมดเลย
เดี๋ยวเธอจอถูกกระโทษนะเอาปลงลงสีเตียพาให้
น้ำน้ำยังไง
ว่าแล้วยังมาทำ
อ้าวโอ้โหแล้วน้องก็รู้
เยอะตาย
ล้อเล่นนะ
ใหญ่ ฟาดกูตะได้ตู้
โอ้โห
ด้วยกำลัง
ไอ้หลง
ลอย ไทยแล้วเตียวไปพอ
จะมากัดโดนกูเนี่ย
ลอยไป
บ้าไหม
อย่ามา
มาเต้นด้วยกัน
มาแจกแจกมา